พี่ฮับ พี่ฮับ เติม Robux ร้านไหนดีฮับ
โอ้โห สุลต่านอย่างพี่ต้องร้านนี้เท่านั้นน้อง Bubble Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี Pass และแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี และมีบริการกด game pass ราคาถูกแถมยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เติมถูกเติมไว เติมที่ Bubble Shop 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 เป็นไง มีเอ็กโคด้วย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blue Jacket ครับทุกคนและคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ RE:Infected นะครับผม map นี้ครับทุกคนมันจะให้เราสวมบทเป็นผู้รอดชีวิตนะครับผมเอาตัวรอดจากซอมบี้จนกว่าเวลาจะหมดนะครับทุกคนจะมีหลายโหมดมากเลยนะครับทุกคนโหมด Survival ครับทุกคนก็ต้องอยู่จนกว่ามันจะครบ ห้า นาทีนะครับผมถ้าฝ่ายมนุษย์อยู่รอดเอ่อครบ ห้า นาทีนะครับทุกคนฝ่ายมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผมฝ่ายซอมบี้ก็จะทำการแพร่เชื้อให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคนใน ห้า นาทีนะแล้วก็โหมดอีกหนึ่งโหมดครับทุกคนเป็นโหมด Object ครับมันจะให้เราทำภารกิจนะครับผมเพื่อให้เราเนี่ยหลบหนีออกจากสถานที่ติดเชื้อแห่งนั้นนะครับผมนับว่าเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับ RE:Infected นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของเจ้า RE:Infected กันครับอ๋อลิ้นพันกันอีกแล้วทุกคนพันแม่งทุกคลิปเลยคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมุมมองซอมบี้นะครับทุกคนซอมบี้นี่จะมีหลายประเภทมากๆนะทุกคนตอนนี้ผมเป็น War Zombie นะครับผมกดเอ่อตัว R ป่ะเพื่อกระโดดสูงขึ้นมั้งทุกคนแล้วก็มี stun bomb ด้วยนะครับผมกด space bar แล้วก็กดคลิกขวานะครับทุกคนตอนนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่ยี่สิบสี่คนซอมบี้สิบแปดกูเพิ่งโผล่มา <laughs> โอ้เมื่อกี้เลือดผมมีอยู่ห้าสิบเว้ยทุกคนมันเลยมันเลยโดนยิงนัดเดียวตายครับอ๋อโอเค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 ตอนนี้เราเป็นซอมบี้อะไรไม่รู้ทุกคนไซครอนป่ะมีเลือดอยู่แปดร้อยนะครับผมอ่ะภารกิจของเราก็คือป้องกันตรงนั้นนะทุกคนไม่ให้เราฟังมนุษย์โอ้ยยังพูดไม่ทันจบโอเคมาทุกคนภารกิจของเราคืออะไรไม่รู้นะแต่ตอนนี้ผมโผล่มาด้วยปืน เอ็ม สองสี่เก้า ครับทุกคนบรรจุสองร้อยนัดต่อหนึ่งแม็กนะครับผมเรามีทั้งหมดสามแม็กนะทุกคนอ๋ออยู่ในรังเพลิงประมาณสองร้อยนะครับผมแล้วก็ติดตัวอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผมแล้วก็จะเป็นปืนเจ้าตัวนี้ครับทุกคน M M อะไรสักอย่างผมลืมชื่อไปแล้วทุกคนเป็นปืนถุยเป็นปืนพกยิงรัวนะครับผมอ่าเอ่อผมต้องหาทางไปรวมกับเพื่อนให้ได้วะทุกคนถ้าเราไปรวมกับเพื่อนไม่ได้เราจะยากอยู่นะนะครับผม Stay close the outer survival and away from bee ถุย zombie อ๋อมันบอกว่าให้อยู่ใกล้ผู้รอดชีวิตไว้แล้วเราจะมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่านะครับผมอือหือเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าทุกคนเพื่อนเยอะดีมีเวลาทั้งหมดหกนาทีนะครับผมแล้วภารกิจของเราคืออะไรวะเราต้องไปเปิดไฟนะถ้าผมจำไม่ผิดผมลองชิมชิมลางมาดูแหละว่าตอนนี้มืดมากครับทุกคน Waiting for input input นี่น่าจะเป็นไฟนะทุกคน อ๋อ โอเคทุกคน Object จะอยู่ด้านข้างล่างเลยครับทุกคน มันบอกให้เรารอ power is online โอเค เราต้องรอไฟกลับมานะครับผมไม่รู้ว่าไฟจะกลับมาตอนไหนนะ เฮ้ย ซอมบี้ overlord we are coming มีซอมบี้ overlord ด้วยเหรอวะ โอ้ นี่ไงกด E เพื่อขึ้นลิฟต์ หรือว่าลงลิฟต์ อ่ะ ไฟมาแล้วทุกคน กด E ครับ อ๋อ โอเค Object ของเราทุกคนเราต้องไปเปิดเครื่อง generate สาม เครื่องนะครับผม เครื่อง generate ก็เป็นเครื่องปั่นไฟเนาะ โอเค ปะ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 โอ้ ได้อยู่นะผมว่า อื้อหือ มันถึกหรือว่ามันปิงวะทุกคน ผมยิงไม่ตายเลย ผมว่าเราถอยก็ดีนะ แล้วเครื่อง generate มันอยู่ตรงไหนวะ ชีตแม่งเป็นซอมบี้ดึงปะน่ะ โอ้โอ้โอ้เรากด เรากด shift สองครั้งทุกคนเพื่อวิ่งเร็วนะครับผม โอเค แต่เรามีหลอด stamina ด้วยนะครับทุกคน ฉะนั้นตอนที่เราวิ่งนะ เราก็ save เอ่อ stamina เราไว้นะครับผม อย่าวิ่งไอ้นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาวิธี set up เครื่อง generate นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเครื่อง generate มันอยู่ตรงไหน อืม เรามีเวลา หก นาทีครับ เฮ้ย ปิงครับทุกคน reload ครับ โอเค ผมเก็บกระสุนก่อน มับ โอ้โห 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 ไปเพื่อน ไป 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 ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้โห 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 ทุกคน ไอ้เพื่อนที่ไปตรงนั้นเราก็ขออวยพรให้มันโชคดีแล้วกัน แม่งมีแก๊สด้วยครับ ระวังเพื่อน คือโผล่ไปยากนะทุกคน ซอมบี้มัน ซอมบี้มันเยอะอะ โอเค แล้วเราจะ ไอ้นั่นเครื่องได้หรอวะ reload ครับ ซอมบี้สิบสี่นะ แล้วก็มีซอมบี้ bot ด้วยนะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิด อุ้ย มันมีค่าความกลัวด้วยนะครับทุกคน หลอดม่วงๆทุกคนเห็นปะ ถ้าเราอยู่ใกล้ซอมบี้มากเกินไป ค่าความกลัวเราก็จะขึ้นนะครับผม เมื่อค่าความกลัวเราขึ้นจนตันนะทุกคน อ๋อ หน้าจอเราจะสั่นนะครับผม ฉะนั้นอย่าอยู่ใกล้ซอมบี้ให้มากนะทุกคน เราจะกลัวนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นปะ ผม ผมกลัวจัดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนดูค่าความกลัวขึ้นครับ เพื่อนเพื่อนอย่าถอยเยอะอย่าถอยลึกด้วย อย่าลึกอย่าลึกช่วยกันดันหน่อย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  โอ้ชีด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 โอ้โหมีเพื่อนอยู่ตรงนี้แค่คนเดียวครับ กันไว้ให้ได้เพื่อนกันไว้ให้ได้เออข้างหลังเข้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ซอมบี้ทุกคนถึกมากนะครับผม โอเคเฮ้ย โอเคโอเคโอเค ถอยครับ เราพยายามกันนะครับให้ได้ เช็ด เช็ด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  ชิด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  เยอะมากเยอะมาก ซอมบี้ดันมาเรื่อยๆเลย ชิดของจริงครับ ซอมบี้คนเยอะมาก เก็บกระสุนก่อน โอ้เชด อ๋อเราต้องไปเปิดเครื่องอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่เราไม่ควรจะอยู่คนเดียวเลยเฮ้ยผมเดี๋ยวผมจะ stream map นี้เล่นดีกว่าทุกคนก็หา map ที่มัน มั่วๆเล่นกันนะผมว่าเราจะต้อง stream map ที่ผมไม่ได้เล่นประจำเล่นดูอะ map แบบนี้ก็สนุกดี นี่ครับ โอเคเพื่อนเราดันไปด้วยกันนะครับ ดันไปด้วยกันดันไปได้ไกล โอเคโอ้ยไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเคเพื่อนเราไปแล้วถอยเลยครับ เมื่อกี้รูแคบมากทุกคนไม่โอเคไม่โอเคอะไรทั้งนั้น ถอยเลยถอยด่วน reload ครับ อ๋อเชด กระสุนเรา อ๋อ fuck ถอยมาเพื่อนถอยมากูกันให้กูกันให้ ถอยมา โหค่าความกลัวทุกคน ถึงร้อยแล้ว กระสุนเราเริ่มหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราเหลืออยู่แม็กซ์สุดท้ายครับ เอาข้างหลังก็โดนอ่ะเช็ดต้องเดินหน้าแล้วเอาจริง ต้องเดินหน้าทุกคนตอนนี้ผู้รอดชีวิตอยู่ที่สิบหกคนครับซอมบี้สามสิบสาม อ๋อตอนนี้เกาะผมหมดแล้ว โอ้ อ๋อโหโอ้โห โอ้ยคนเยอะโอ้ไม่ใช่คนซอมบี้เยอะจัดทุกคน กด F เพื่อ respawn อ้าวไม่ใช่ตัว F การที่จะทำภารกิจนี่ค่อนข้างที่จะยากนะทุกคนเพราะว่าซอมบี้ค่อนข้างที่จะ เยอะสุดๆเลยครับ เยอะมากเยอะเยอะเยอะไปบางทีเอ้ย ได้เกาะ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  เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ จ้วงจ้วง จ้วงโอ้โห ซอมบี้ห้าสิบตัวว่ะทุกคนก็น่าจะประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับผมสำหรับ map นี้นะครับทุกคนใครที่อยากเล่น map map นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เช่นเคยนะครับผมเป็น map ที่สนุกพอสมควรนะครับทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากเอาชีวิตเราแล้วก็ยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าอยากให้มันฆ่าเยอะกว่านี้จริงๆก็ควรที่จะเล่นห้อง ping น้อยๆนะครับทุกคนตอนนี้ห้องที่ผมเล่นมัน ping อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะหรือว่าจะสร้างห้องเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมก็คงประมาณนี้ละกันครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบาย